สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมดอกบัวแดงกันนะครับ บัวตูมบัวบานนะครับ ดอกบัวแดงนี่เอาไปทานได้นะครับ เอาไปแกงส้มก็ได้นะครับ เอาไปต้มกะทิปลาทูนะครับ หรือว่าเอาไปผัดน้ำมันก็ได้ครับ ผัดกับน้ำมันหอยนะครับ ก็อร่อยแซ่บๆเลยครับ หรือจะไปผัดใส่ไข่ก็ได้นะครับ ดอกบัวแดงนะครับ ดอกบัวแดงนี้เขาจะขึ้นแทนข้าวนะครับ ที่ชาวนาเขาหว่านข้าวไปนะครับ ข้าวตรงนี้มันเสียหายนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ บัวแดงก็เลยขึ้นแทนนะครับ เอามาแกงส้มได้นะครับ บัวแดงนะครับ บัวตูมบัวบานนะครับ กำลังบานสะพรั่งเลยนะครับ บัวแดงนะครับ สวยงามมากนะครับ ฟังเสียงพิณเพราะๆนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เอามาแกงส้ม ต้มกะทิปลาทูนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ สายบัวแดงนะครับ ชมดอกบัวแดงกันนะครับ ฟังเสียงพิณม่วนๆนะครับ จวดๆเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับ ขอรบกวนทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ